สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะ พี่แรมพาเพื่อนมาทำสูตรน้ำมะนาวต้านไวรัสหวัดค่ะ แก้ไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอค่ะ ในมะนาว1ลูกนะ จะมีวิตามินซีสูงมาก แล้วก็จะมี antioxidant ด้วยค่ะ รวมทั้งมีเบต้าแคโรทีนด้วยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการป้องกันหวัดแก้ไอขับเสมหะได้ดีเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ในมะนาว1ผลเนี่ยก่อนที่เราจะนำไปผสมกับน้ำนะคะ น้ำที่พี่แรมจะมาวันนี้ก็คือน้ำอุ่น1แก้วค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะ ก่อนที่เราจะนำน้ำมะนาวไปผสมกับน้ำอุ่นนะ เราก็ต้องมีการคลึงลูกมะนาวให้นิ่มก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราคลึงมะนาวให้นิ่มก่อนนะ เวลาที่เราบีบน้ำมะนาวใส่แก้วน่ะ น้ำมะนาวก็จะออกได้เยอะค่ะ ค่ะ เมื่อเราคลึงเสร็จนะเพื่อนๆ ลูกมะนาวที่เราเตรียมมาก็จะนิ่มขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ตอนนี้พี่แรมก็เริ่มได้กลิ่นของผิวมะนาวค่ะ หอมสดชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำอุ่นมา1แก้วนะ จากนั้นเราก็จะใช้ มีด มาผ่ามะนาวออกค่ะ วิธีการผ่ามะนาวนะเพื่อนๆ เราก็อย่าผ่าให้โดนตรงแกนกลางนะ เพราะว่าถ้าเราผ่าโดนตรงแกนกลางน่ะ ก็จะทำให้ เวลาที่เราผ่าลงไปน่ะ เม็ดมะนาวก็จะติดออกมาด้วย จะทำให้น้ำที่เราผสมน้ำมะนาวนะจะมีรสชาติขม เพราะฉะนั้นนะ เราก็ต้องผ่าประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาที่เราผ่าออกมานะ มะนาวที่เราผ่าออกมาซีกเนี้ยจะไม่มีเม็ดมะนาวติดมา แล้วก็ ตรงเม็ดมะนาวจะอยู่ด้านในนะ ชิ้นที่2เราก็ผ่าออกมาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะ ติดเม็ดมะนาวมานิดนึง แล้วก็ทำการ เอาออกนะ ถ้าเราไม่เอาออกน้ำมะนาวที่เราได้มาก็จะมีรสชาติที่ขมค่ะ นี่ค่ะ วิธีการผ่ามะนาวง่ายๆนะเพื่อนๆ ทำแบบนี้เลย นี่ค่ะ ส่วนวิธีการนำไปผสมกับน้ำอุ่นนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ท่านใดที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะ ก็ใช้น้ำมะนาวในปริมาณที่น้อยค่ะ หรือว่า เวลาที่เราดื่มนะ เราก็ควรจะเลือกดื่มในช่วงที่เรากินอาหารก่อนนะ เราถึงจะนำน้ำมะนาวไปผสมกับน้ำอุ่นกินได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นโรคกระเพาะนะ ก็ให้กินหลังอาหารได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมะนาวนะไปบีบใส่น้ำอุ่นแล้วก็กินในช่วงเช้าก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบลงไปเลยค่ะ ในน้ำมะนาวจะมีกรดนะ เพราะฉะนั้น ในน้ำมะนาวจะมีกรดแล้วก็จะมีความเป็นด่างสูงมากเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้น้ำมะนาวที่เหมาะสมนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาว1ซีกเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆก็สามารถนำไป ดื่มได้เลยค่ะ หรือไม่เพื่อนๆถ้าชอบเข้มข้นนิดนึงนะ เพื่อนๆก็ ใช้ทั้งลูกเลยค่ะ ดื่มในช่วงเช้าได้ก็จะดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะช่วยเรื่องของการแก้ไอขับเสมหะต้านไวรัสได้อย่างดีค่ะ ช่วงนี้ไวรัสหวัดก็กำลังระบาดนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็สามารถนำน้ำมะนาวที่เราบีบใส่น้ำอุ่นนะไปผสมในน้ำผึ้งก็ได้นะคะ น้ำผึ้งก็ใช้ประมาณ 1 ช้อนก็ได้ค่ะ นำมาผสมกันเพื่อให้รสชาติดีขึ้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เกลือก็ได้นะคะ เกลือที่ใส่ก็ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ หรือว่าปลายช้อนนิดๆค่ะ นำมาผสมกันค่ะ จากนั้นนะเราก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะดื่มนะคะ เราก็ตักขึ้นมาชิมนิดนึงค่ะ ถ้ารสชาติดีเราก็ดื่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการทำน้ำมะนาวผสมในน้ำอุ่นง่ายๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีอาการไอ เจ็บคอ หรือว่ามีเสมหะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำน้ำมะนาวมาผสมในน้ำอุ่น ดื่มช่วงเช้าก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆทำที่บ้านก็ได้นะคะ จะดื่มในช่วงเช้าจะดีมากเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีปัญหาในเรื่องโรคกระเพาะอาหาร หรือว่ามีปัญหาในเรื่องการขับถ่ายที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะดื่มในช่วงเย็นค่ะ ดื่มในช่วงเช้าก็พอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ